มาแกข้าวหน้าเป็ดหนึ่งกล่องเออรส คือตอนนี้ก็คือขายทุกอย่างแล้วเนาะ ข้าวหน้าปงหน้าเป็ด ขายทุกอย่างเปิดเตาแก๊ส แล้วก็ใส่น้ำลงไปเราจะลวกผักก่อนเนาะเราจะลวกผักก่อน แล้วก็ ใส่เกลือลงไปการลวกผักใส่เกลือเนี่ยจะทำให้ผักสีเขียวเออจะทำให้ผักสีเขียวเนาะ ใส่เกลือ แล้วก็รอให้น้ำเดือดรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะ พอน้ำเริ่มเดือดนะ เราก็จะใส่ผักลงไปวันนี้จะใช้ใช้เป็นผักคะน้าเนาะใช้เป็นผักคะน้าเออใส่ผักลงไป จะบอกถึงที่มาที่ไปของการ ขายข้าวหน้าเป็ด เพราะว่าฉันได้เป็ดมาจาก เอฟ ซี เนาะได้เป็ดมาจาก เอฟ ซี ก็คือ เป็ดพะโล้เออข้าวหน้าเป็ดพะโล้เนาะ เอฟ ซี บอกว่าให้ฉันเอาไปต่อยอด ฉันก็เลยเอามาต่อยอดเนาะ เห็นปะผักก็จะเขียวๆสวย อันนี้ก็ต้ม ลวกไปให้เขาสลดสลดหน่อยเนาะถ้าเขาไม่สลดก็คือด่ามันเลยถ้ามันไม่สลด ถ้าพูดอะไรแล้วไม่สลดก็ด่าเนาะ ด่าอย่างเดียว กูจะวีนอะไรวะเนี่ย เสร็จแล้วก็ตักขึ้น ตักขึ้นพอปิดแก๊ส เอาให้แค่พอกรอบๆเนาะ เอามาน็อกน้ำเย็น เอามาน็อกเอาขึ้นมาน็อกน้ำเย็นเนาะ เออมันเลิศ ทีนี้ดูก่อนเป็ด เป็ดเขาสับยังสับแล้วเป็ดสับแล้ว ก็คือเสิร์ฟเนาะเสิร์ฟ เสิร์ฟทีนี้เราก็ วางผักไปข้างๆเนาะ วางผักไปข้างๆจริงๆแล้วฉันก็ไม่อยากขายหรอกเนาะ ฉันไม่อยากขายหรอก ฉันอยากทำ ใส่ผักไปข้างๆแบบนี้เลิศๆเนาะเลิศๆใส่ไปข้างๆแบบนี้คะน้าที่เป็นก้านอ่อนๆนี่คือเลิศ เลิศมากจะบอกให้ แล้วก็คือวันนี้ฉันจริงจังมากเลยนะก็อยากทำให้แบบ อีเจ๊ข้าวน้อยมันกินด้วยเนาะ เพราะว่าถือว่าเป็นการสมนาคุณแล้วกันกล่องนี้ฉันจะไม่คิดตังค์ไม่คิดอะไรเลยเนาะฉันจะถือว่าเป็นการตอบแทนเนาะ ให้กับลูกค้า วี ไอ พี ท่านนี้ก็คืออีเจ๊ข้าวน้อยเนาะ เราก็ จะทำการใส่ไข่ ไข่ต้มเนาะไข่ต้ม ลงไปหนึ่งฟอง เออรสรส สวยงามมากแกน่ากินเสร็จแล้วเราก็ทำการ เรียงเป็ดลงไป ข้าวหน้าเป็ดนะเนาะ โอ้ยมันหยิบยากจังวะ อืม ข้าวหน้าเป็ดเออรสรส เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าเป็ด แท้ๆเลยนะแกเอออันนี้คือหน้าเป็ดของฉันฉันแถมปากเป็ดให้หน่อยเลยอะแถมปากเป็ดไปให้นิดนึงเนาะ ฟินฟินเนาะฟินฟิน บอกเลยว่าฟินฟินแกมันเลิศ นี่คือข้าวหน้าเป็ดแบบสูตรดั้งเดิมสมัยฉันอยู่ในวังอะเนาะเขาก็ทำข้าวหน้าเป็ดประมาณนี้แหละแก แล้วก็มีนี่ก็จะมีน้ำจิ้มด้วยเนาะมีน้ำจิ้มไม่เสร็จสับเลยแกคือร้านนี้คือ เป็นร้านเป็ดพะโล้ที่ เอฟ ซี ฉันซื้อมาก็คือ รสรสชาติดีมากเลยเนาะทีนี้ ถ้าแกอยากกินข้าวหน้าเป็ดนะแกก็สามารถที่จะบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะแล้วถ้าใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็สามารถที่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะแกวันนี้เอาไปให้มัน enjoy ก่อนเออเจ๊ข้าวน้อยมันหิวแล้วป่านนี้โอ้รสไปแก see you แล้วเจอกันแกรส